เป็นระบบเราต้องเป็นระบบเข้าใจไหมอย่าล้อเล่นกับระบบ
โอ้ยอย่าดึงดิ
เอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไร
โอ้ยอย่าดึงดิ
หยุด มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วจบแล้วระบบจบแล้วระบบล้มเหลว เค
โฟ
เวนดี้เข้ามาพาเข้ามา
ตัวอะไร
เฮ้ย เฮียนี่ควาย
จริง
เข้ามา
มันเป็นตัวเฮียอะไรนะมันคือตัวอะไรวะเป็นลูกออสนะ
กูเป็น creeper
เป็นลูกออสใช่ไหมนะ
ต่อกันต่อกัน
โอ้เฮ้ยมันตกมันตก
เอ้ย
<laughs> ตกไอ้เฮียเริ่มใหม่เลย เออเฮ้ยต่อยังไงเอ้ยเล่นอะไรวะ นี่นี่นี่ต่อต่อ ให้มัน
เป็นดี้มาดิ
ให้อีกคนไปเหยียบสีเหลืองไอ้มึงทำ
โอ้
ทำเหี้ยอะไรวะฮะ
เฮ้ยทำไม่เป็นระบบเลยเฮียระบบเสียเลย
ไอ้สัตว์
นี่นี่นี่เฮ้ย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 
มือกูคือตกคือตก
เอ้
เออ
ย
อันยังไงต่อเออ
มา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 จริงจังเกมมิ่ง
มึงไปไหนมามึงยังไม่จริงจังเลย
คุยกับสาวไอ้เหี้ย
กูคุยกับแม่มาหา
โอ้แม่
แม่งโทรมาตอนนี้อะนะ
เออ
เออ ใช่
เออมามาเฮ้ยเฮ้ย ไม่เรามีสายใย เชือก
สายันสัญญา
สายยัน
สัญญา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮียโดนดึงโดนกระชาก
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โดนกระตุกจิต
เอ้า
เอา
โอ้
เอา
ฮะ
เอา
ฮะ
เฮ้ย
ทำไม
ปากิน
ทำไมกูทะลุไอ้เหี้ย
มันเป็นไปได้ไงไอ้เฮียแม่งโกงชิบหายเอายังไงดีล่ะโฟกเฮ้ยแม่งเพื่อนแม่งหนี
เฮ้ย บัส
เอากลับมาเออกลับมาเดี๋ยว แม่งทิ้งกูไว้สองคนเฮียชิบหาย เอาตกตก
โอ้
เออ
อุ้ย
เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเออนั่น แหละ
เฮ้ย
โอ
เหี้ย
เฮ้ย้ มันมีวิธีว่ะ
เหมือนจะโง่นะแต่ก็ฉลาดวะ
อะไรอะ เร็วที่สุดเหรอ
อืม
เร็วเกิน
จะโง่แต่ก็ฉลาด ถือเป็นความโง่ในความฉลาด เออ
แล้วโอ้
เอา
โอ้
เฮ้ย
โป้งตกเหรอไอสัตว์
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีเอาดี
อ๋อขอโทษพี่ขอโทษพี่ พี่หนูจะไม่ด่าหนูจะไม่ด่าพี่หนูจะไม่ด่าพี่
โอเคโอเคโอเค
เอาจะมาบังทำไมเนี่ย
เด็กดีเด็กดี กูสีอะไรกูงงเลยสีแดงละ
ห่วย
เฮ้ยเวนดี้เลิกเลือนนี่เหี้ย
แดงสีแดง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยเอาดีอันหนึ่งคนหนึ่งคนใคร
ตกกูเหี้ย
พี่
ไว้ใจ
พี่ภูมิบังหนูอะ
โอเคโอเคพี่ขอโทษ
เออภูมิไม่เหี้ยไม่ชอบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครตายวะโคตรงง
เอายังไงเอายังไง ใครตายวะใครตายเมื่อกี้
เอา ทำไมลอยได้อะกระโดดกระโดดดิพี่กระโดดดิพี่กระโดดดิ
เฮ้ยมันยังไงมันยังไงต้องยังไงเนี่ย
ขอ
กระโดด
ต้องไงวะ
ลองเลย
ต้องไงวะ
พี่หนูเห็น
กูว่าแล้ว
เฮ้ยขอก่อนขอก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยคนจีน
มันจะถึง มันจะถึงเนี่ย เฮ้ย ไอ้ผลักกูทำไม
เอ้ย ทำไมเหรอพี่
เออมันลื่น เฮ้ยเฮ้ย น้องน้องทำอะไรน้อง
เฮ้ยใจเย็นที่
ไปทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยใจเย็นใจเย็น
กูสีเขียวไอสัตว์
ใจเย็นทีละคนทีละคนทีละคน
เป็นดีไปด้วย
เป็นระบบเราต้องเป็นระบบเข้าใจไหม อย่าล้อเล่นกับระบบ
ไอ้ยี่โถกากจังวะเออ
เช้าอ่ะ
ก็เป็นระบบไงเฮ้ยระบบระบบระบบ ระบบ เป็นระบบนี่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 เฮียสุดยอด
เอา เมื่อกี้พี่เป็นอะไรอ่ะ
เข้ามาน้องเข้ามา
เอาเอาเอา
เฮ้ยเป็นระบบใจเย็นใจเย็นเป็นระบบ
โอ้ โอ้ my god โอ้
เป็นระบบ
อ้าว
อุ้ยโถ
เฮ้ยไม่เป็นระบบโอ้ย
มึงไม่เข้า ช่องแคบมะละกาวะ
อ๋อ
โอ้นี่เป็นระบบอ่ะ
โอ้ย มึงก็อยู่ข้างล่างดีควาย
นี่นี่นี่เป็นระบบ
อุ๊ย
เอ้า
เอา
โอ้ยวันนี้ทำอะไรมึง
กูลงมาแล้วลงไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นเอาเอา
กูลงแล้วกูลงแล้ว
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เอาลงไม่ได้เห็นไหม
โอ้ยวันนี้ทำไมมึง
เฮ้ ย เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยชิบหาย
กระโดดดิกระโดดดิ
เออ
กระโดดกระโดดกระโดด
เราไปเป็นระเบียบ ระเบียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัฒนศิลป์
เอ้ย
อุ้ย ระเบียบวัฒนศิลป์จัด
กระโดดดิกระโดดดิ เอ้ยมหาสิน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อย่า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 
มาแล้ว เฮ้ยไอ้ส้มแม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สบง
อ้าวโดนโดน
เอา
มึงอีกแล้ว
มันไม่ลงล็อก
ไอ้จีวอนไอ้เหี้ย
มึง มึงอีกแล้วพายอ่ะ เฮ้ยนั่น
เอา
เฮ้ยไปแถวระเบียบเป็นระเบียบระบบระเบียบ เฮ้ย
ระเบียบวาทศิลป์กระโดด
อืม
ระเบียบวัฒนศิลป์จัง
ดิพี่กระโดดดิกระโดด
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่พี่
โอ้โห
มาแล้วกูสัมผัส
ผมเพิ่งรู้เหรอ
พี่อย่าเบียดหนูพี่อย่าเบียดหนู
ได้ กูสัมผัส
ขับผ่าน พี่นี่เหมือน creeper ปะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยสูง
ใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้สูงเฮ้ย
โอ้
เกือบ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 
เสียวเสียวจะแตก
เสียวหัว
เดี๋ยวจะแตกแล้วอ้า
เสียวหัวจริงๆเป็นอะไรที่
พี่
เสียวหัวเสียวหัว
อยากซอยเจ้าแต่ได้แค่ซอยจู
เฮ้ยมันเป็นระบบ
บอกอะไรงง
อ๋ออ๋อทำไมพี่ลอยได้วะ
เป็นระบบ
โอ้
เฮ้ยเป็นแถวเป็นแถวระเบียบระเบียบ นั่นไอ้เหี้ย
ไอ้ควายไอ้เหลือง
เหลืองพ่อง
จีวร
ส้ม
เอ้าเฮ้ยลืมกูสีแดง
เอา
กูไปจ้องสีฟ้า กู เอ้ยต้องมีสมาธิไอ้
มึงไปดิ โอ้ย
โอ้ ย
ถึงอยู่
มึงยังไม่
หยุดหยุดหยุดพี่เอาหยุดไปทีละคนไปทีละคนเร็วๆหยุด
มีคนทำลายสมาธิ
ไอ้เหี้ยไอ้ชอบแตบ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรมาเรียน
ทำไมมันต้องไม่ถึงวะมึงไม่กระโดดให้มันถึงอ้าว
กูดูตัวแบบเหี้ยอะไร
เหี้ย เอ้า มึงอย่าเบื่อลอยมึงอย่าเบื่อลอย อย่าเบื่อลอย เราดิ
กูไม่ไหวเลยเหี้ยกูไม่มีสมาธิเล่นเลย
เราดิ เราดิ
มากูเอง
80% เนี่ย
ขึ้นหัวกันขึ้น
กูเอง
เราเสียสมาธิกับการเหม่อลอย
หัวกันขึ้นหัวกัน
เราต้องอย่าเหม่อลอยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเลยเหี้ยไม่ตายวะ
เอาดีๆดี
นั่นมึงผลักกูอ่ะไอ้เหี้ยฟ้า ไปดีๆเออไปดีๆเออ นั่นไอ้เหี้ย ไปข้างหน้าไปก่อนไปไป
มึงมีสมาธิไหนดีไอ้พาคัน
เออใจเย็นใจเย็นเออ
ใจเย็นคินใจเย็น
เว้ยพูดถึงจุดหมายเอาโว้ย ไม่ต้องไปแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย
หัวร้อน
เออ
ดันแม่งเลย
เออดันไว้ดิ แม่งเลือนจัด
ดันไว้ดันไว้
ไอ้แม่งเลือน
ดันไว้ดันไว้
กู โอ้ย นี่
อย่าให้กูตายนะเหี้ย
ไอ้เฮ้ย เฮ้ย
กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
อย่าน้องอย่า ไอ้บ้า เอ้ย
พูดร้อยยังไงให้มันแบบ
ดีๆครับ
เราตกไปดิเราตกไปดิ
ดีๆครับ ตกทำไม
ไอ้ยาชินชินยา
อย่า อย่า อย่าอย่า
นี่ตูดโคตรใหญ่
เฮ้ย
เอ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่นไอ้เหี้ย
อย่าเล่นกับระบบไอ้เหี้ย
อย่าเล่นกับระบบ
ไม่เล่น
พ่อมึงตาย10 เลยนะ
ขอโทษที่สบตาคุณโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นระบบครับเป็นระบบ เอ้ยระบบเออ ระบบ
อ่า
โอ้
เอ้า
โอ้
แม่งระบบพังเลย
อย่าโดนน้องอย่าโดนอย่าโดน
เป็นระบบระเบียบ ระบบ สวยงาม
จะผลักกูทำ
พากิน
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไร มึงจะผลักกูทำเหี้ยอะไร
มึงโดนเหี้ยอะไรแม่ง
กูเปล่ามึงรีบไปเอง
อยากซอย อยากซอยเจ้าแต่ได้แค่ซอยจู
เออ เกี่ยวเหี้ยอะไร นั่นก็
โอ้ยพี่ภู
โอ้ย
โอ้ยนี่มันนี้อะไร
ผิดพลาดผิดพลาด ระบบเกิดผิดพลาดเออเลอลวนลวนลวน
ไม่ใช่กูพี่ภูมิพี่ภูมิ
ลวนลวนผิดพลาดผิดพลาดเลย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 มานิด
กู
นั่น
ใครโดน
ไม่ใช่กูแล้วน่ะ
ไม่ใช่กู
ใช่เหรอ
ไอ้ควายกูอยู่ฝั่งนู้นเลยเหี้ยโง่ต้องผลัก
ไปเป็นระบบเป็นระบบครับเป็นระบบครับ
ถ้าไม่ใช่พวกมึงคงเป็นกูแหละ
เออนี่เป็นระบบ เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยเออดีๆเอ้าโดนอะไรวะไอ้ใครโดนเออมึงโดน
ใครต่อ
ไม่จีวรจัด
บอลส้นตีนนะ
เหมือนเคย
โอ้ย
โอ้ยอย่าบังกู
เอ้ยเป็นระบบเออ นี่ง่ายๆไอ้เหี้ย เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
โอ้
เอ้ย
เวนดี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โทรเขา ใจเย็นอย่าศูนย์อย่าศูนย์อย่าศูนย์
ใจเย็นใจเย็น
บักภูมิ
ไม่ให้ไปนะไม่ให้ไปนะ
ใจเย็นโอ้ยมันเรียกชื่อกู
สวยภูมิสวยเก่งเก่งเก่ง
อยู่ที่อยู่ที่
เฮ้ย โอ้ย ใครเป็นเหี้ยอะไร เออ ใจเย็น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 
เฮ้ยอย่าไอ้โฟก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเนี่ยทำไมงง
ใจเย็นเฮ้ย
พักกินเหรอ
เนี่ยมัน
ถึงเลย สัตว์ไอ้สวยคุย
มุมกล้องมันเปลี่ยนมุมกล้องมันเปลี่ยนนะรีบไปนะไม่เป็นระบบอย่าล้อเล่นกับระบบเข้าใจไหมนั่นเห็นไหม
เดี๋ยวผลักกูทำเหี้ย
ไอ้ควายมึง
มันไม่
มึงเล่น
ค่อยๆเดินทีละคนเร็ว
ระบบ
มึงเล่นเอาหำมาถูดัก
ๆมึงจะรีบไปหา
ระบบไม่ดี
กู
แม่มึงเหรอ
ระบบใช้ไม่ได้ระบบใช้ไม่ได้
เสียระบบเสียระบบ
นี่เออ
เวนดี้ขึ้นไปดี
เออ นี่เป็นระบบนี่อย่าระบบอย่าระบบพังเออนี่ระบบ นี่ระเบียบของเราโอ้ย
ตกใจหมดตกใจหมด
ใช่เหรอ
ยังไงล่ะ
ไม่ได้ต้องต่อ
ขึ้นนะ ขึ้นไป
เฮ้ยมันยังไง ระบบโอ้ระบบ
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ระบบ เฮ้ยระบบ นั่น
เอ้า
โอ้ยควายเอ้ย
แค่มันโดนวะไอ้ดอก
เฮ้ย เอ้า
โอ้ย
เอ้า
โดนเลยใครโดนเลยวะ ฮะ
โอ้ยภู
ใครเป็นอะไร
โอ๊ย
น้องเขียวน้องเขียวเฮ้ย นั่น
อย่าพัก
ผลักน้องผลักพี่น้องเออ
พี่แหละ
น้องฆาตกร เฮ้ย นั่น
โอ้ยกูจะถึงอะไร
นั่นใครโดน
นั่น
ไอ้สัส
นิ้วโป้งตีนกูแม่งโดนไอ้เหี้ยลืมตัดเล็บ
โอ๊ย ไออมองอัด
เอามากู
กูเป็น impostor
มึงอย่านะ
นั่นโดนเลยเอ้า
โอ้
ใครโดนวะแม่งเอ้
ถึงแล้วยิงควายเอ้ย
ย
ไม่ใช่กูนะไอ้โฟกไอ้โฟก
โอ้ยเวนดี้
เออใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนี่
กูเป็นไร
ถึงแล้ว
อืม
โอ้ยเหี้ย
เออว่า
กูจะบ้าตาย
เออนี่
ของชีวิต
ยังไง โดน
ขึ้นไงอะ
เก็บ
เฮ้ย
โซ่อย่าหูไง
ของกูของกู
เวนดี้ขอ
ของกู ทำไม
โอ้ย
ไอ้ควาย
ตัวกูบัก
ควายเอ้ยผลักน้ำเหี้ยเลยนะ
ตัวกูแม่งบักไอ้เหี้ยดูดิแม่งกระโดด ตัวกูแม่งกระโดดนั่นนั่นนั่นเอ้า เออนี่หายละหายละ ทำไมกูไม่ได้เหรียญเลย
นี่ไง
เฮ้ยเร็ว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 
เฮ้ยขอบคุณที่รอค่ะพี่
นี่เชียร์เชียร์
พี่คนที่มีบารมีที่สุดในชีวิต
นี่เชียร์อ่ะ
หน้าคนเคาะประตูแล้ว ทำคุยอะไร
เข้าไป รอเลย
โอ้สูงมึง
โอ้ย
สองเลยเหรอ
เฮ้ยทำไม เป็นไปได้ไง
อีกแหละ หยุดค่อยๆเดิน
เฮ้ยเป็นระบบเป็นระบบเอ้ยมันไม่เป็นระบบมันไม่เป็นระบบ
ไอ้เหี้ย
นี่เป็นระบบเป็นระบบ
เฮ้ยอย่าล้อเล่นกับระบบเฮ้ยอย่าล้อเล่นกับระบบเฮ้ย
อยู่ทำไม
เออนายให้ระบบส้มไปก่อน เฮ้ยมัน
อย่าเพิ่งหยุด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 
ระบบมั่วแล้วระบบมัน เฮ้ยระบบมันพันเราโยงระยางไปหมดแล้วนะ
ฟังให้พี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็กระโดดข้ามหัวพี่พี่ไปนิ่งๆพี่นิ่งๆพี่พาคิน
เฮ้ยระบบส้มไปก่อนนะ เออ เอ้า
รีบโดดทำไมเนี่ย
พาคินพาคินเดินไป
ไม่ต้องเดินเลยนะ
มึงเดินมา
<laughs> ให้ระบบ ให้ระบบพาคินไปก่อน เนี่ย
ไม่ใช่
กินนะ
เฮ้ยความ
ให้พาคินกระโดดไปพาคิน
หวังอยู่ที่มึงแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าดึงดิ
เอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไร
โอ้ย
โดด
อย่าดึงดิ
มันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว จบแล้วระบบจบแล้วระบบล้มเหลว
ไปไปกระโดดไปกระโดดไป
ล้มเหลวล้มเหลว
แล้วทำไมกูตายไปเหี้ย
พาคินเดินไปก่อนพาคินเดิน
เฮ้ย
เฮ้ยระบบระบบ ไม่ระบบเฮ้ย
โอ้โหเดินเข้าไปอีก โอ้โหเดินเข้าไปอีก
เฮ้ย มันไม่ระบบ
มันไกลเกิน
แต่กูเดินก่อนพา
มันไม่ระบบเฮ้ยมึงอย่าแย่งกันวิ่งดิเฮ้ย
มันดึงกัน
แล้วมึงจะเรียกพ่อมึงเอาแล้วก็เอาเลยเอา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 
เอา จบแล้วมันจบแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระบบพาคินไปก่อน ว่ามึงแซงกูทำไมโฟกไอ้เหี้ยมึงแซงกูมึงอย่ารัดดิ
พาคินเหยียบหัวกูพาคินเหยียบหัวกู
เออตัวตรงนี้นะตรงนี้นะ
เฮ้ย มันไม่เป็นระดับมันไม่
พาคิน
เรียงตามลำดับเรียงตามลำดับมันจะได้ไม่ดึงกันเฮ้ย
มาเหยียบหัวกู เออมาก็ไป
เออให้ระบบพาคินไปก่อนเออไปดิเออ
กูก็ไป
โสไปโส
เออ เออนี่เป็นระบบนี่แหละระบบ
เฮ้ย
แม่งเอ้ยเออล้มเหลว
พาคิน
เร็ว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 
เอ้ย ผ่านไปผ่านไป
โอ้ยคลีนน่ะ
โอ๊ย
มันไปได้ไงวะมันไปได้ไงวะ
เออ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 
เฮ้ยนี่
เอาไปกดปุ่ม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 
อ่ะ เฮ้ยกูวับ
พาคิน
เฮ้ย
โอ้ยคลีนน่ะ
อ๋อ กระโดดดิกดกระโดด
เออ
กระโดดกดกระโดดคาไว้แล้วให้คนตายคนนึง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 
เฮ้ยเป็นระบบเป็นระบบ
เรากระโดดดูเรากระโดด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 
โอ้ยควาย
เมื่อกี้ก็เห็นเพื่อนลอยได้อ่ะไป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 
นี่เราเป็นระบบ
เนี่ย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 
ไป
เป็นระบบเป็นระบบ
เอาอะไรไงต่อมีคนนึงไปกดเลย
เอ้า
โอ้ยควายฟ้าไอ้เหี้ยโง่
ใครวะไอ้เหี้ย
ใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อพาคิน
นะ <laughs> ยังไงล่ะเนี่ย
เอา
โอ้ย
อะไรวะเมื่อกี้อะไรเกิด
โอ้ยคลีนน่ะ
เอากูขำอ่ะกูเลยไม่ไหวแล้ว
ขึ้นวะ เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นวะไอ้เหี้ย
กระโดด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 
ต้องทำไงวะกี่ควายตกเลย
นี่
ไปเออพี่กระโดดพี่กระโดดพี่
ทำไม
อ๋อมันต้อง
โอ้ย
ตลกเหรอ
แม่งไม่ระบบแม่ง
โดดโดดให้กูหน่อยโดดโดดให้กูหน่อย
มันไม่เป็นระบบเลย
โดดโดด โดดโดดดี
เออโดดอันนี้เป็นระบบนี่ระบบนี่ระบบนี่คือระบบ
มาตรงนี้อีกดิ
เฮ้ย ระบบระบบเฮ้ย
อันนี้ก็อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
โอ
เอา
โอ้โดน้กับดักวะ
เอา
โอ้ยใครวะ
เออเอา
เฮ้ยใจเย็นระบบใจเย็นระบบ
กระโดด
อย่าล้อเล่นกับระบบ
ระบบระบบ เออ นี่
ห้ามตายนะใครตายโดนเกย์เอา
ระบบ
โอ้ย
โดนเลยโดนเลยนี่
ไม่ใช่กูเอ้าเฮ้ย
เอา
โอ้ยมึงไงแหละ
นี่กูละนี่กูละนี่กูละ
โดนโดนให้หน่อย
เป็นระบบเป็นระบบนี่คือระบบ
ไปนี่มานี่
โดนให้หน่อย
นี่คือระบบ
อะไรอะไร
มาขี้หัว
เออ
โดนให้หน่อย
ระบบแม่งมั่วละเอา
โดนให้หน่อย
นี่คือระบบ นี่กูโดดเองนี่
พาคินอย่าเบียดกู
เอ้ยเออนี่คือระบบนี่คือระบบ
โดน
เหยียบหัวเหยียบหัวกู
รู้เอาไว้ นี่คือระบบ ระบบไหม
ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
ให้กูไปไหน
นี่คือระบบ
ก็ขึ้นไปเหยียบอะ
นี่คือระบบ
ใช่ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปหาไอ้เหี้ยไอ้ไปหาญี่ปุ่น
ว่าไงระบบ
กระโดดดิกระโดดดิ
ไอ้โฟกทำอะไรโฟก
เออไปไปไป โฟ
ไปหา
ก ลูกอีหนอแตบ
หืม
เออ โดนดิโดนดิ
โฟก
ระบบเสียแล้วระบบเสียเลย
โดนให้กู
โสโสมานี่
ขึ้นขึ้นทางนี้ก็ได้โดดทำไมขึ้นทางนี้ก็ได้
โอ้ ไม่เอาจะขึ้นทางนี้
โสมานี่โสมานี่
อะไรอะไรอะไร
โอ้
พอ
มานี่มานี่
ย
<laughs> กูไปไม่ได้สักที
เป็นดีด้วย
เออ
ไปเหยียบหัวกูมาเหยียบหัวกูขึ้นตรงเนี้ย
เอา
เป็นดีด้วย
เหยียบหัวกูขึ้นเหยียบหัวกูขึ้น
ระบบระบบระบบ
ระบบเออ
เออ
เฮ้ยระบบ
ขึ้นขึ้นโส
เฮ้ยกูงงกูงงกับระบบเออ
เออ
ระบบ
นี่คือระบบ นี่แหละระบบนี่แหละระบบเป็นอย่างนี้
นี่แหละเสร็จ
อย่านะถ้าใครตายนะกูจะด่าพ่อแม่
นี่แหละเป็นระบบนี่นี่แหละไป เฮ้ยโฟกเฮ้ย
บอกเคี้ยบอกโฟกบอก
โฟกอย่าล้อเล่นกับระบบโฟก